สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP UPDATE ค่ะ กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ทางรายการของเรานะคะ ก็มีข่าวสารในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร มาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันเช่นเดิมเลย สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ ไปดูกันที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ที่มีการจัดนิทรรศการคหกรรมศาสตร์กับการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ด้วยพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยค่ะโดยนักศึกษาระดับปริญญาโทรุ่นที่ 18 ค่ะ ได้มีการจัดนิทรรศการนำเสนอผลงานคหกรรมศาสตร์ กับการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทย ในรายวิชาการสร้างสรรค์และนำเสนองานคหกรรมศาสตร์ ดำเนินการสอนโดยดร.เปรมรพี อุยมาวีระหิรัญค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประภาสพรธีระมงคล และดร.เกชาลาวงศาเพื่อประชาสัมพันธ์และก็สนับสนุนการทำกิจกรรมของนักศึกษาระดับปริญญาโทรุ่นที่ 18 ให้ได้เผยแพร่สู่สาธารณชนค่ะ รวมถึงเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจนะคะ ที่เกี่ยวกับคหกรรมศาสตร์ 7 องค์ความรู้ด้วยกัน ประกอบไปด้วยกลุ่มแรกค่ะ จะเป็นในหัวข้อ เรื่องเล่าภูมิปัญญาขนมหม้อแกงเมืองเพชร สู่การพัฒนาขนมไทยสร้างสรรค์กลุ่มที่ 2 ค่ะ จะเป็นในหัวข้อ ซอฟต์พาวเวอร์เมืองเหน่อ สู่การพัฒนาอัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์อาหาร กลุ่มที่ 3 ค่ะ หัวข้อ ซอฟต์พาวเวอร์สร้างศิลป์ขนมพื้นถิ่นสร้างสรรค์ วัฒนธรรม ปีนเตโกย เมืองเก่าภูเก็ต กลุ่มที่ 4 ค่ะ หัวข้อไข่มุกภูเก็ต อัญมณีแห่งท้องทะเลไทย สู่เครื่องประดับร่วมสมัย กลุ่มที่ 5 นะคะ จะเป็นในหัวข้อขนมดาวเรือง หรือว่าขนมทองเอกจากซอฟต์พาวเวอร์ขนมไทย สู่ความเชื่อและศรัทธาในเทพ กลุ่มที่ 6 ค่ะ ผ้ามัดย้อมคีรีวงศ์และสุดท้ายกลุ่มที่ 7 นะคะ จะเป็นในหัวข้อ การพัฒนาขนมบีพ่าง จากพืช GI จังหวัดภูเก็ต สู่ซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยค่ะ ซึ่งในงานนะคะ ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนภพโสตโยม ท่านคณบดีจากคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์เป็นประธานเปิดนิทรรศการนะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ แล้วก็นักศึกษาปริญญาโทนะคะ เข้าร่วมนิทรรศการในครั้งนี้นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจค่ะ ที่มีการจัดกิจกรรมหยิบยื่นน้ำใจ สู้ภัยน้ำท่วม ร่วมแรงร่วมใจเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ โดยคณะบริหารธุรกิจค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมหยิบยื่นน้ำใจ สู้ภัยน้ำท่วม โดยมีตัวแทนของนักศึกษาค่ะจากสาขาวิชาการตลาดร่วมกันเปิดรับบริจาคสิ่งของจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หนังสือ อาหารแห้ง แล้วก็เครื่องใช้ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ค่ะได้รับความร่วมมือจากประชาชน นักศึกษาและก็บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยอย่างล้นหลาม โดยสามารถรวบรวมเงินบริจาคได้เป็นจำนวนทั้งสิ้น 10,722 บาท โดยสิ่งของที่ได้รับบริจาคค่ะ ก็จะถูกส่งไปยังมูลนิธิกระจกเงา เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ส่วนเงินบริจาคที่รวบรวมได้นะคะ ก็จะถูกส่งต่อให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา เพื่อใช้ในการสนับสนุนฟื้นฟู และช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปค่ะ ด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัตนาวลีไม้สัก คณบดีคณะบริหารธุรกิจก็บอกค่ะว่า กิจกรรมหยิบยื่นน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยนะคะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใย และก็ความรับผิดชอบต่อสังคมของคณะบริหารธุรกิจ และทางมหาวิทยาลัยด้วย ที่มุ่งเน้นการสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสังคม พร้อมกับปลูกฝังจิตสำนึกแห่งการแบ่งปัน และก็ช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่พวกเขาต้องการค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ ไปดูข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนกันบ้างค่ะ ที่ได้มีการนำนักศึกษานะคะ มารับรางวัลในโครงการเชอรี่ไอศครีมในมุมมองเด็กรุ่นใหม่ค่ะ คุณต่อพงษ์พัฒนกิติพงศ์นะคะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานเชอรี่ไอศครีมจำกัด พร้อมด้วยคุณกมลวรรณพัฒนกิติพงศ์ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายบริหาร พร้อมด้วยทีมงานการตลาดของบริษัทค่ะ ได้เข้าร่วมในการประกาศผลรางวัลในโครงการเชอรี่ไอศครีมในมุมมองของเด็กรุ่นใหม่ ที่เป็นการบูรณาการการเรียนการสอนในรายวิชา กลยุทธ์การสร้างสรรค์และการผลิตงานประชาสัมพันธ์ที่มีผู้สอน ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิญญพัฒน์กุศยารังสิตค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็ได้จัดทำขึ้นมาตลอดภาคการศึกษาแรกเลยนะคะ ประจำปีการศึกษา 2567 โดยบริษัทโรงงานเชอรี่ไอศครีมจำกัดนะคะ ได้มอบหมายโจทย์จากสถานประกอบการก็คือโรงงานเชอรี่ไอศครีมนะคะจำนวน 4 ชิ้นงานด้วยกัน ก็จะเป็นการผลิตโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ การผลิตคลิปวิดีโอ การคิดแผนประชาสัมพันธ์ แล้วก็การคิดไอเดียใหม่ให้กับแบรนด์ โดยมีนักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะคะ ของสาขาวิชาเอกการโฆษณาและประชาสัมพันธ์จำนวน 73 คนนะคะส่งผลงานในการเข้าประกวด โดยผลการตัดสินรางวัลนะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะ ได้รับรางวัลจำนวนเงิน 10,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรนะคะ ได้แก่ทีมแก๊งเทเลเทบบี้ค่ะ มีสมาชิกในทีมก็คือนางสาวอารยาเกศศรี นางสาวนพรัตน์ขจรรุ่งโรจน์นายสักกรินนินท้วมนางสาวสุธิดาโรติกานนท์และนางสาวชนาการคำวงค่ะรางวัลชนะเลิศอันดับที่2นะคะได้รับเงินรางวัลจำนวน 5,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรได้แก่ทีม Study Wall ค่ะมีสมาชิกในทีมก็คือนายเอกมลรอยแก้วนางสาวปรียาเนตรน้อยป้อมนางสาวมานิตาอาสวะวงเจริญนายสัตวัฒน์สดศรีนายสุภกรนุชเจริญและนายธนากรจัดสารีกิจค่ะ รางวัลชนะเลิศอันดับที่3นะคะได้รับเงินรางวัลจำนวน 3,000 บาทพร้อมด้วยเกียรติบัตรได้แก่ทีม Select Cherry นะคะมีสมาชิกในทีมก็คือนางสาวเกตกนกจำรุนฉายนางสาวจิรนันท์เลิศล้ำนางสาวกรพินกุมภานายสุรชาติวงศ์วริษาและนางสาวพัสิการุ่งช้างค่ะรางวัลชมเชยนะคะจำนวน2รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทพร้อมเกียรติบัตร นอกจากนี้ค่ะคุณต่อพงษ์พัฒนกิตติพงศ์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานเชอรี่ไอศครีมจำกัดนะคะยังได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของน้องๆนักศึกษาในหลายๆทีมด้วยกันที่อาจจะพลาดรางวัลไปในครั้งนี้ค่ะก็เลยได้มีการประกาศเพิ่มรางวัลไปอีก3รางวัลด้วยกันนะคะรางวัลละ 1,000 บาทนะคะก็ต้องขอปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกท่านด้วยนะคะที่ได้ร่วมส่งผลงานกันในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆเลยนะคะของน้องๆนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนเพราะว่าโจทย์ที่ได้รับมาเป็นโจทย์จริงๆที่ทางสถานประกอบการนะคะก็คือเป็นโรงงานเชอรี่ไอศครีมนะคะที่ได้เปิดโอกาสมุมมองใหม่ๆให้กับน้องๆนะคะให้ได้มีประสบการณ์ในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์แผนการประชาสัมพันธ์นะคะน้องๆก็สามารถที่จะบูรณาการความรู้ในห้องเรียนแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชิ้นงานของตัวเองแล้วก็ออกมาเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้แล้วก็ได้รับรางวัลคว้าใจไปครองให้กับกลุ่มผู้บริหารของโรงงานเชอรี่ไอศครีมเลยละค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP LIVE วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ